ช่วงนี้ พระอาทิตย์กำลัง ตกดิน ช่วงที่กำลังตกดินนี้ ก็ขอให้ประเทศไทยตัวปลอมที่เราอยู่อาศัยมาตั้งแต่เกิด จบยุคจบสมัย นะฮะทิ้งระบบระบอบ ทิ้งประเทศไทยตัวปลอม ทิ้งวัฒนธรรมที่ผิดๆจบลงไป ได้แล้วนะครับ เหมือนกับพระอาทิตย์ที่ อัสดงหรือพระอาทิตย์กำลังตกดิน เราก็จะให้ประเทศไทย ตัวปลอมที่เราอาศัยอยู่เนี่ย จบยุคไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเกิดสิ่งใหม่ โลกใหม่ยุคใหม่ ดังนั้นวัฏจักรนี้ ย่อมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป บัดนี้ ยุคสมัยใหม่ ก็ได้มาถึงยุครอสิบ ซึ่งมันตรงกับลิขิตของ ประเทศไทยที่มีพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยานะฮะได้ให้ลิขิตไว้แล้ว นะครับ ก่อนกรุงศรีอยุธยาจะหายไปไม่มี นะพระโบราณก็ได้ให้ไว้แล้วว่า จะมีราชธานีใหม่เกิดขึ้น แล้วราชธานีใหม่จะมีกษัตริย์ ต้องแก้ปัญหาประเทศไปถึงเก้ารัชกาล แล้วก็ตรงมาตามนั้น ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมหาการเพราะมืดมนไม่รู้จะไปทางไหน รัชกาลที่สองก็ผ่านยับ ก็เกิดโรคระบาดเหมือนอย่างยุคโควิดนี้ รัชกาลที่สาม รักมิตร ก็ต้องทำสัญญากับต่างชาติเพื่อเก็บภาษี ก็จึงได้ถุงพระคลัง ถุงแดงข้างพระคลังนั่นเองเกิดขึ้นของรอสาม รอสามก็พูดติดตลกว่า เงินที่เก็บไว้นะ เอาไว้ไถ่ประเทศเพราะว่ากระแสการล่าเมืองขึ้นเมืองขึ้นของฝรั่งมัน เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและในสุดก็มาถึงยุครัชกาลที่สี่ซึ่ง สนิทธรรม เพราะว่ารัชกาลที่สี่ทรงสนิทธรรมก็คือบวชมาแล้วก็ย่อมรู้อะไรเห็นอะไรกว้างไกลมีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยม มีชาวปัญญาดี แก้เกมเกมเป็น ประเทศก็เจริญรุ่งเรืองมากในยุครัชกาลที่สี่นี่เองนะครับ นะฮะถึงต้องมีการเรียนรู้ ไอ้ฝรั่งฝรั่งต้องเรียนภาษาฝรั่งกันจนกระทั่งเกิดเป็นหนัง ยู เอ็น ไอ หรือ I หรือ King and I อ่ะนะ ก็ต่อมาก็ถึงรัชกาลที่ห้าก็จำแขนขาดแล้วเพราะถูกล่าในนิคมหนักเข้มข้นขึ้น ก็จับให้ขาดพอถึงรัชกาลที่หกเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็ต้องเข้าร่วมกับ สัมพันธมิตรนะ เพื่ออะไรบางอย่าง จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่ หนึ่งจบไปแล้วก็เกิด ความทุกข์ยากในรัชกาลที่หกเป็นราชาโจร นะฮะ อีกไม่นานก็เกิดสงครามโลก นะครับสงครามโลกครั้งที่เจ็ด ก็พอดีก่อนจะเกิดสงครามโลกเจ็ดก็ไอกระแส ประชาธิปไตยกระแสที่ไม่มีกษัตริย์ ปกครองแต่เป็นประชาชนปกครองเองมันรุนแรงขึ้นอ่ะ อ่าในที่สุดก็มีเด็กหัวร้อนคณะราษฎรรวมกัน กับข้าราชบริพารและทหาร แล้วไปหลอกคือเด็กเด็กเด็กนอกหัวร้อนร่วมกับข้าราชบริพาร แล้วก็ ไปหลอกทหารให้มา ดูการประกอบรถถังก็ถือว่ารถถังสมัยนั้นเป็นเครื่องมือไฮเทค ที่สุดเป็นอาวุธไฮเทคที่สุด ทุกเหล่าทหารก็ต้องมาดูกัน ก็เลยมารวมกันในขณะก็มารวมกันก็เลยผู้ประกาศก็เลยถือโอกาสตรงนี้ประกาศ ยึดรอเจ็ดเลยนะเป็นอย่างนั้น นะ ทหารที่ไปร่วมก็ไม่รู้เรื่องก็คิดว่าประกอบรถถัง เห็นไหมขึ้นประกาศแล้วเขาก็ยังไม่รู้เรื่องนะจนกลับมาถึงบ้านเราจึงรู้อ๋อประกาศที่ประกาศนี่แปลว่ายึดระบบกษัตริย์อ๋อเนี่ยตอนสมัยนั้น เครื่องขยายเสียงคงไม่ดังไม่รู้เรื่อง นั่นก็คือถึงรอเจ็ด พอถึงรอเจ็ด ก็มารอแปด แต่รอแปดอยู่ไม่นานเพราะคณะราษฎรไม่ต้องการ มีระบบกษัตริย์ไงแล้วรอแปดฉลาดเหลือเกิน ฉลาด แล้วก็จะลงมาเล่นเป็นเล่นเกมเกมการเมืองเขาเลยสกัดดาวรุ่งนั่นเอง รอแปดก็เลย ไม่ได้รุ่ง นะ ต่อมามาถึงยุครอเก้า เขาก็เขียนรัฐธรรมนูญไม่ให้กษัตริย์มายุ่งเลยไม่ให้มายุ่งเกี่ยวเลยให้ไปอยู่เหนือสุดเป็นเทพสูงสุด แล้วก็อยู่ใต้รัฐธรรมนูญคือไม่ต้องมายุ่งเลยทำหน้าที่เป็นตายางเดียวประทับตา เวลาพวกเขาคิดอะไรเสนออะไรอยากได้ อะไรเขาก็จัดหาคนจัดสรรคนวางคนเรียบร้อยแล้วจึงส่งไปให้พระมหากษัตริย์ประทับตาแค่นั้นเอง เมื่อพระมหากษัตริย์ประทับตาแล้วเขาก็ไปหลั่นล้าเล่นอะไรทำอะไรได้เพลิดเพลินเลยก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ แล้วก็เละกันแล้วในสุดพวกเขาก็ ถล่มกันเองเละเละเละไปหมด นะฮะ เอาละนั่นคือประวัติศาสตร์ที่เป็นมาที่เราต้องเรียนรู้กัน นะแล้วก็ควรให้มันจบยุคจบสมัยไปเสีย แล้วก็เข้าสู่ยุคใหม่ นะ งานผมเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนี่เองนะของประเทศไทยแล้วต่อไปก็จะเป็นเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยของโลก แต่ต้อง เกิดที่ประเทศไทยก่อน โดยที่วางตำแหน่งประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้าน soft power นะครับ มันคือจริงคือบทบาทของประเทศไทยเมื่อถึงยุครอสิบป่านนี้ถึงแล้วนะฮะ เมื่อถึงยุครอสิบแล้วกษัตริย์ไม่ต้องมาแก้ปัญหาแล้ว เนี่ย หนึ่งถึงเก้าทรงแก้ปัญหามาตลอดแต่พอถึงสิบไม่ต้องแล้ว กลายเป็นประชาชนนำพาเอง โดยมีทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็คือ กบฏกู้ชาติพระชาติตากสอบกับฝ่ายหญิงก็คือหนึ่งนารีขี่ม้าขาว นะจะทำงานคู่กันไป นะแล้วก็พาประเทศออกจากวงจรอุบาทไปเกิดเป็นยุคใหม่แต่ก่อนจะออกไปเกิดยุคใหม่ก็ต้องเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์ อ่าโหมดตั้งครรภ์นะฮะหมายว่า ไม่ใช่เป็น soft power ก็ต้องครรภ์แบบ soft power เนี่ยก็ต้องคันตั้งครรภ์เลย อ่ามันไม่มีความรุนแรงอ่าพอโผล่มาก็ เป็นแบบใหม่เป็นแบบมิตรไมตรีเป็นแบบชาติกัลยาณมิตรของโลก เป็นเรื่องใหม่ที่เราจะต้อง คนไทยต้องเรียนรู้ทั้งบ้านเพราะว่ามันจะเป็น soft power ใหม่นั่นเอง soft power กำลังเป็นกระแสอยู่หลังจากลลิสาปล่อยเพลงออกมาแต่ที่นี่ วางเป็นโครงสร้างโครงการอะไรไปหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น mega mega soft power เลยขอเชิญเขาเรียนรู้เป็นต่อไปครับ สวัสดีครับ